รุ่นที่พูดถึงคือ รุ่นแซยิดปี สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งเป็นแซยิดคือครบรอบอายุพระเกจิ เช่นเหรียญแซยิดปี สิบสาม ของหลวงพ่อแดงมีออกหลายบล็อกเช่น บล็อกมะย้อยหลัง และอื่นๆรายละเอียดครบที่สุดว่าเป็นเหรียญแซยิดปี สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยหลังมีหลายแบบเช่น หลังเจ็ดใหญ่สาบฝน เป็นต้น หากคุณต้องการ ผมสามารถลองค้นหาเอกสารเก่า เช่น หนังสือพระเครื่อง เนื้อหาในวัด ประกาศรุ่น เพื่อหารายละเอียดว่ามีใครปลุกเสกร่วมกับหลวงพ่อแดง หรือใครเป็นผู้จัดทำรุ่นนี้โดยเฉพาะ คุณอยากให้ผมค้นลึกไหมครับ รุ่นแซยิดปี สิบสาม หมายถึงเหรียญที่จัดสร้างในโอกาสครบรอบอายุ หรือครบรอบวันที่สำคัญของหลวงพ่อแดงในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม คือ ปี สิบสาม นั่นเอง บล็อก หมายถึงแม่พิมพ์หรือแบบเหรียญที่ใช้ผลิต ซึ่งจะมีหลายบล็อกย่อยแตกต่างกันที่รายละเอียดเช่น ลวดลายด้านหลังตัวเลขหรือผิวของเหรียญระบุไว้ในวงการพระเครื่องว่า บล็อกมะย้อย บล็อกหลังผด เป็นต้น มะย้อย ในที่นี้หมายถึงลักษณะของขอบ หรือ หูเหรียญ หรือ ขอบเหรียญ ที่เล็กหรือโค้งลงเหมือนมะย้อย ผลมะย้อย เป็นลักษณะหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญใช้แยกรุ่น หลังผด หมายถึงด้านหลังของเหรียญมีลักษณะ ผิวผด หรือ ผิวขึ้นปุ่ม รอยย่น รอยขรุขระ ซึ่งถือว่าเป็นบล็อกที่นิยม เพราะบางบล็อกจะหลังเรียบไม่ผดในเว็บไซต์อธิบายบล็อกของรุ่นสี่ ซึ่งรวมถึงรุ่นแซยิด พบข้อมูลว่ามีบล็อกหลายแบบดังนี้ บล็อกหน้าสายฝน เลขเจ็ดหางหยิกบล็อกหน้าสายฝน หลังเลขแปดบล็อกหน้าสายฝน หลังผดเลขเจ็ดหางสั้นบล็อกมะย้อย หลังเรียบบล็อกมะย้อย หลังผดบล็อกพศมีจุดๆที่ควรสังเกตเมื่อดู บล็อกมะย้อยหลังผด ขอบ หรือมุม เหรียญมีลักษณะมะย้อย คือขอบค่อนข้างโค้งหรือลาดเอียงเล็กน้อย ไม่ขอบตรงเหมือนบางบล็อกด้านหลังเหรียญมีลักษณะ ผิวขึ้นเป็นปุ่ม ครุขระ ผด ซึ่งอาจเกิดจากแม่พิมพ์ที่มีรอย หรือกระบวนการผลิตที่ทำให้พื้นหลังไม่เรียบความนิยม แอนมูลค่าบล็อก มะย้อยหลังผด ถือว่านิยมในกลุ่มสะสมเนื่องจากเป็นหนึ่งในบล็อกที่หายากกว่า หลังเรียบ หรือบล็อกทั่วไปซึ่งมักจะพบมากกว่า